สวัสดีค่ะ ช่องยายwandee ชาแนลนะคะ วันนี้ยายวันก็พามาเลาะ ชายหาดจอมเทียนนะคะ มาดูการหาปลานะ หาปลาของชาวประมงนะ พอไปหาได้เสร็จแล้วเขาก็จะมาจอดเทียบท่านะ จอดเทียบท่านะ เสร็จแล้วก็จะเอามาขึ้นมาขายข้างบนเนาะ นะเขาก็หาปลากันนะเดี๋ยวเราไปดูการหาปลาของเขาเนาะว่าเป็นยังไง ขออนุญาตถ่ายนะคะ ดูเขาหาปลากัน ได้เยอะไหมวันนี้มีหอยด้วยตัวเอง ออกทุกวันเลยเหรอคะ ก็มาหาปลานะ ก็จะแกะหอยนะ แล้วก็มีหอยอันนี้ปลา
พอเสร็จก็เริ่มติดไอ้มันไอ้เขาบอกติดไอ้นี่
น้องๆเขาก็จะแกะ อันนี้คืออะไรลูก
ปลาซาจ้ะ อันนี้ก็กดเสร็จแล้วก็ไปไว้ในทะเลเหมือนเดิมค่ะ
เหรอ ต้องไปไว้เหมือนเดิม
เพราะเป็นพวกปะการัง
ใช่ไหม
ใช่
อันนี้จะเป็นพวกปะการังนะ FC เนาะ น้องเขาบอกว่าแกะเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็เอาปล่อยลงทะเลเหมือนเดิม ได้เยอะไหมลูกวันนี้
ก็พอได้จ้ะ
เหรอ ขายไปหมดละ
หมดแล้ว
<laughs> ไม่มีเหลือสักวันนะ
จ้ะ
ก็มาหาเดินดูอยู่ก็ไม่มี
เพราะว่าที่นี่เขาขายวันต่อวันจ้ะ
ใช่ไหม เขาจะขึ้นประมาณกี่โมง
ตี 5 6 โมงก็ขึ้นแล้วค่ะ
เหรอ
10 โมงก็เริ่มจะไม่มีของแล้ว
แล้วเราออกกี่โมงลูก ออกไปหา
แฟนหนูออกไปตอนตี 2ค่ะ
อ๋อ ตอนตี 2จะขึ้นมาตี 5
ค่ะ
ทำอย่างนี้ทุกวันเนาะ
ทุกวันจ้ะ
รายได้ดีไหม
ก็มันก็แล้วแต่วันนะคะบางวันก็ไม่ได้ของ
แล้ว เหรอ
จ้ะ
แล้วแต่ว่าเราแต่ก็ขายหมดถ้าได้มา
ใช่ค่ะ
<laughs> ตาบอกว่าวันละ10,000กว่า โอ้ยเนาะสาธุสาธุ ขอให้ได้เยอะๆเนาะคุณตาเนาะ
จ้า
ยังไงก็พากันมาเที่ยวเนาะ อันนี้ก็คือชายหาดพัทยานะ ก็จะมีเรือประมงที่เขาไปหานะ น้องก็บอกออกประมาณตี 2กลับมาประมาณตี 5
4-5 4-5
ใครอยากได้ปลาถูกๆสดๆนะ ให้มาตรงนี้นะ ไม่ถูกหรือถูกสิตาต้องพูดถูก
แต่มันก็ราคามันก็มันตกตลาดแต่ว่ามันใหม่
<laughs> นั่นแหละ นั่นแหละเนาะ แต่มันของสดนะตาเนาะ
หาราคาถูกไม่ได้ไม่ถูก
ราคาก็เท่ากัน ราคาก็เท่ากัน
ราคาเท่ากันแต่ว่าของเราดีกว่า
แต่มันของสด นะ อันนี้ก็ ขึ้นมาดูนะ ก็จะมีเยอะอยู่นะ เยอะอยู่ทุกคนนะ เยอะเยอะเยอะนะ เยอะมากนะ เยอะ เยอะนะ ก็ ราคาก็จะเท่ากับ ตลาดนะ ตลาดนะ คุณตาบอก แต่ว่า มันเป็นของสดเนาะ มันเป็นของสดนะ ก็มีเยอะอยู่นะ ทุกคนเยอะ นะ ก็ เขาก็จะออก ประมาณตี 2นะตี 2เนาะ ประมาณตี 2แล้วก็จะกลับเข้าฝั่งก็ประมาณตี 5หรือว่า6 โมงเช้านะ แล้วก็จะมี คนทั้งที่ซื้อกินนะซื้อขายนะ คนที่รู้เขาก็อยากได้ของสดๆนะเขาก็จะมาซื้อตรงนี้นะ เขาก็จะมาซื้อตรงนี้อันนี้เป็น ท่าปลานะคะที่ตรง จอมเทียนนะหาดจอมเทียนนะ อันนี้คือหาดจอมเทียนนะ บรรยากาศสดๆนะเดี๋ยววันก็ เรื่องจะมาหาซื้อปลานั่นแหละแต่ก็ไม่มีปลาให้ซื้อนะ เพราะเขาหมดเรามาสายนะมาสาย เพราะเรือเขาก็จะขึ้นประมาณตี 5นะ เรามาสักป่านนี้ไม่มีเหลือ <laughs> ไม่มีเหลือนะไม่มีของให้นะ เขาก็จะทำเป็นอย่างนี้เรื่อยๆนะ ของก็มีนะมีขาย นะไม่เหลือนะไม่เหลือ ขายสดขายหมดทุกวันขายหมดทุกวัน เดี๋ยวเรามาดูแม่ค้าเนาะ
หนูไปนั่งเนี่ย
มาถามแม่ค้ากัน
ไม่รู้จะไปรอตรงไหน
โอ้ปูเนาะ
ถ้าจะวันหลังถ้าจะเอาก็โทรมาขอล่วงหน้าวันหนึ่ง
ปู
ไม่ไม่อันนี้เบอร์พี่ใช่ไหม เดี๋ยวพี่เอาเบอร์หนูไปก็ได้เอาเบอร์พี่มาก็ได้ค่ะเดี๋ยวหนูโทรไป
นี่ก็จะเป็น
ค่ะ 0061
หอยอะไรเนาะนี่ลูก
อ๋อเดี๋ยวตอนหนูเมมไปแล้วเดี๋ยวหนูโทรไป
โอเคได้
ไอ้ลูกนี่เขาหอยอะไร
หอยสังจ้า
ซื้อเรื่อยๆอยู่
ได้ค่ะ
นี่
ขอบคุณค่ะ
ขอถ่ายหน่อยนะ
จ้า
อันนี้เป็นหอยสังใช่ไหมลูก
จ้าสั่งมาละค่ะ โลละ150
ตัวหนึ่งอะนะ
ค่ะ
โอ้เราทำมันยังไงกิน
ซาซิมิค่ะต้มลวกจิ้มเลยค่ะ
เหรอ เนื้อมันเยอะไหมลูก
เนื้อเยอะค่ะ
เหรอ เนี่ย FC ตัว150นะ ถ้าอยากได้สดๆนะก็มาตรงที่ไหนนะจอมเทียนนะ หาดจอมเทียนนะอันนี้เห็นไหมโอ้โห FC เอ้ยตัวหนึ่งเท่าไหร่ชั่งได้ไหมลูก
ชั่งได้ค่ะชั่งได้
ลองดูนะ
จ้า
โอ้โหโลครึ่ง โลครึ่งโลครึ่งนะอันนี้โลครึ่งหอยสัง ใช่ไหม
จ้าสั่งมาละ
สังมะละ
ที่ทำซาซิมิอะพี่
ใช่ไหม อันนี้เขาเรียกสังมะละเนาะ
จ้าระวังสายเกี่ยวเดี๋ยวว่านี่หู
<laughs> ไม่เหลือแล้วมาสายขอบคุณค่ะนะ
จ้าของหมดแล้วค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ของมีทุกวันจ้ะมีตั้งแต่ตี 5จ้ะ
ใช่ไหม มีทุกอย่างใช่ไหม
จ้ะสดๆไม่มีค้างค่ะไม่รับของตลาดมาขายด้วยจ้ะ
อือฮึ อันนี้หอยเอียง
อันนี้หอยบิดจ้ะ
เบียร์อาทอนมา300
นี่คือหอยบิดนะ
โลละ 40 บาท
อันนี้โลละ 40
กดตังค์ที่เบียร์ให้มา
จ้ะ
ใช่ไหม
พอดี
ย่างเผาลวกจิ้ม
อือฮึ
เบียร์ให้มาโอนมาให้เมื่อวานนะ
ขอบใจจ้าลูก
จ้าขอบคุณค่ะ
นี่ใครอยากได้ของสดๆก็มาตรงที่จอมเทียนนะ จอมเทียนนะคะ จอมเทียนก็จะมีเรือประมงขึ้นมานะนี่ก็คือบรรยากาศของ ของคลิปนี้นะเช้านี้นะยายวันก็มี มาฝากนะคะ อาหารเช้าเรื่องยายวันจะมาหาปลาต้ม แต่มันก็ไม่มีค่ะ เพราะมาสายค่ะเนาะเพราะว่า น้องๆก็บอกว่าต้องเรือขึ้นตี 5นะ เรือขึ้นตี 5มันจะเป็นของสดนะคะ ยังไงก็ฝากให้ทุกคนเนาะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe แล้วก็อย่าลืม สั่นกระดิ่งให้ยายวันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ยายวันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ